เออ คือสิหิวคักเนาะ อัน เฟรนช์ฟรายเบิดก่อนเนื้อ เขาให้ซอสมาอยู่ ลาวบ่กิน ลาวบ่กินซอสอยู่ Toffee frågar, han tänker vad vill ha det sås till kebab. โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้อง มึงดู เมื่อคืนก็ตกอยู่สต็อกโฮล์ม Stockholm, efter jag tillbaka från, vad heter han, Bosse. Så vi kom upp till Stockholm. Sen vi gick från tågstation till Gamla stad. Gå till bara kö. Komma snö och blåsa som fan. Gick tillbaka centrum. Toffee vill smaka fika, men han tar inte kaffe. Han vill ha, vad heter den? Mousse någonting som fruktdricka. Han tar banan och apelsin som blanda ihop. Efter vi sitta, han tar, vad heter det, blåbär cheesecake. Jag tar semla med jordgubbsdricka. Sen komma snö och blåsa som fan.
Ja.
เว้าให้พ่อใหญ่ฟังว่า อันมื้อวานนี่ไปบ้านหมู่ พ่อใหญ่ลาวฮู้อาบูเซเป็นคนที่สอนแม่น้อยเฮ็ดอันเนาะ เขาฝากสวัสดีพ่อใหญ่นำ บัดนี้กลับมาจากบ้านหมู่ ป๊าด มาฮอดอันสต็อกโฮล์มแล้วบัดนี้ ออกจากสถานีรถไฟเนาะ ก็เลยพากันไปย่างในอัน สิย่างไปฮอดพระราชวังยามมื้อคืนน่ะ ไปบ่ฮอดพี่น้อง ไปฮอดเคิ่งของพระราชวังหม่องแม่น้ำนั่นน่ะ หิมะตกเทิงลมบัดนี้ บอด พากันย่างกลับในเมือง อันทอฟฟี่มันว่ามันอยากกินอิหยังหวานๆ ว่าซั่น แม่หนูอยากกินขนมว่าซั่น ก็เลยเข้าไปกินอันฟีก้ากาแฟ มันกินอันบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก แม่น้อยก็เลยเอาซัมลา แล้วก็นางกินกล้วยกับน้ำส้มปั่น แม่นั่นกินอันสตรอเบอรี่ปั่น นั่ง โอ้ย กินยังบ่ทันได้พอสองคำ หิมะกับอันลมมา ก็เลยชวนกันกลับ ทีแรกว่าสิพากันไปนั่งตามผับ โอ้ Efter jag äta, vad heter det, efter vi tar fika klart, vi går ut, mycket snö och blåsa. Vi gick tillbaka till hotell. Sen stanna i hotell bara. Och stanna i, som har puben i hotell. Jag dricka en, vad heter det? Irish coffee, fyra. De tar 135.
Men ทอฟฟี่ dricka, vad heter det? เขาเอิ้นหยังวะพี่น้อง ค็อกเทล ทอฟฟี่มันกินค็อกเทลนะ ค็อกเทล 150 150 för Toffee cocktail. 135 för min Irish coffee, 4 centiliter, va? Sen men de kollar ni bor i hotell. Vi har rabatt på sale. 35 kronor.
Ja.
แม่น้อยกิน Irish coffee เหล้า เขาเอิ้นหยังอะ 4 CL นะ 135 แล้วบีบีมันกินค็อกเทล 150 แต่เฮาพักอยู่ในโรงแรมก็เลยได้ส่วนลด ลดลงไป 35 โครนเนาะ มานี่อะ Efter det, den klockan bara 9 นั่นเห็นบ่ ขนาดเฮาออกไปข้างนอกเฮายังเป็นหวัด พ่อใหญ่ก็อยู่ข้างในก็ยังเป็นหวัด บัดนี้ Efter den, efter vi dricker klockan halv 10. Snö kommer med jättemycket, mycket bra med. Och många person spring tillbaka hotell. Vi sitter och titta, Toffee. Det kommer kommer, kommer tillbaka. เมื่อวานมันเป็นวันศุกร์ เป็นวันเที่ยว แล้วมันต้นเดือน แทนที่จะได้เงินกัน แม่น้อยกลับเข้ามาโรงแรมแล้วก็เลยมาสั่งเครื่องดื่มกิน บัดนี้พอกินดื่มเบิดดื่มหนึ่ง มันประมาณ 3 ทุ่มครึ่งอะ คนแล่นกลับเข้ามาในโรงแรมพี่น้อง มันหนาวแล้วมันลม แล้วมันหิมะตกบาดนี้ นั่งหัวขวัญกัน ก็เลยสั่งเบียร์อีกสองแก้ว แม่น้อยกินแก้วหนึ่ง บีบีกินแก้วหนึ่ง ก็เลยพากันไปนอน Efter den vi tar Toffee en öl, jag en öl, sen vi går ner i rum och sova. Vakna på morgonen, snö borta allt. บัดกินเบียร์แล้ว แล้วไปนอน บัดตื่นเช้ามื้อเช้าออกมากินอาหารเช้า หิมะหมดเกลี้ยง แต่ har inga snö men jämt mycket bra. Kallt som fan. ลมแฮงอะ ขนาดยืนถ่ายรูปให้อันบีบีนะ กระเป๋าน่ะ ขนาดกระเป๋าหนักๆ กระเป๋าเดินทางหนักๆ ปลิวน่ะ บัดนี้พอถ่ายรูปอยู่ตรงสถานีรถบัสรถไฟได้ ไปถึงอัน เขาเรียกหยัง ไปถึงในเมืองหม่องช้อปปิ้ง ไปเจอขบวนของคนประเทศอิรักอิหร่าน ยาวเกือบ 2 กิโลกว่า แม่น้อยถ่ายคลิปมาอยู่ แต่แม่น้อยบ่กล้าลง แม่น้อยย้านมันมีผล
Var köpte ni den här någonstans?
Den i centrum.
I centrum?
Ja, nära, vad heter den, nära jag köper i Arabiska, mitt emot Mulligan pub.
Ja.
Och sitta vänta på bussen en timme till. Första tänka jag var gå ut från bussen 41 i busstation, men jävla vänta länge.
Gå i och jag tar en öl. Ta fika ingenting. Han trött, nu han sova. บอกท็อป อีท็อปมันบ่นอน มันบ่สนใจแล้ว มันนอนแล้ว มันปิดไฟแล้ว มันเมื่อยแฮงหลาย เพิ่นถามว่าเจ้าซื้ออยู่ไสว่าซั่น ก็ซื้อในเมืองนั่นล่ะ ข้อยนั่งกินเบียร์แก้วหนึ่งนั่งถ่า เพราะว่าอีกชั่วโมงหนึ่งรถมาเนาะ Inga kallt eller?
Jo, men kallt.
En timma efter jag köpa. Jag tror du måste värma först. มันก็เย็นแล้วเนาะ ก็นั่งถ่ากันตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่ง Ute det har jättemycket snö. ข้างนอกก็หิมะบักหลาย มันก็ เพิ่นก็หิวติล่ะ สมแน่ ข้อยก็สิแกล้งเพิ่นอยู่ ข้อยว่าข้อยสิเที่ยวต่อในจังหวัด เพิ่นสั่งอาหารข้อยเนาะ ข้อยก็เลยมา มันมีคลิปแกล้งอยู่พี่น้อง หมั่นไส้ <laughs> หยอกลาวซื่อๆดอก มาฮอดเพิ่นก็บ่อุ่นเด้ เพิ่นก็เอามากินนี่ Jag tror vad komma hem, du ska värma. Men du jättemycket hungrig, jag tror den.
Jag tänkte skynda mig medan de var varm. Men så var de ju kalla.
Men
det spelar ingen roll. Jag trodde ni skulle ta dem här.
Ja, jag vet. Du tänker vad jag ska köpa nära, men en timma som sitta och vänta ute. Det börjar bli kallt för mig också. Jag måste stoppa någonstans. เพิ่นคิดว่าข้อยสิซื้ออยู่ข้างๆร้านอาหารมาให้เจ้าติ ข้างบ้านติ บ้าบ่ ข้อยนั่งอยู่ข้างนอกอีก 50 นาทีพุ้น ก็รถเมล์สิมา ข้อยก็ไปนั่งกินเบียร์แล้วก็สั่งอาหารให้เจ้า ก็เลยว่า เจ้าคือว่าอุ่นล่ะ ฉันคิดว่ามันฮ้อน เพิ่นว่า บ้าบ่ กินสิหมดจั่งมาท้วง เพิ่นหิวหั่นล่ะ เพิ่นบ่อยากเสียฟอร์ม แล้วฮอดเมียก็ว่าแน่เฒ่า อัน Idag efter den tågstation eller busstation som jag bor nära, jättenära hotell med tågstation, mitt emot bara, 400 meter. Sen när vi gick i centrum, som kan köpa någonstans, de har Irak, Iran. Någonting göra för vinna freedom eller fritid någonting. จักว่าสิแปลว่าไง มันมีขบวนของประเทศอิรักอิหร่าน แบบว่าเขาต้องการอิสรภาพ เอาอิสรภาพเลย เขาเอิ้นหยัง freedom อิสรภาพ อิสรภาพ เขาอยากให้แบบอิสรภาพบ่ หรืออยาก โอ้ย ข้อยลืมภาษาไทยพี่น้อง ความยาวของขบวนน่ะ 2 ชั่วโมง ประมาณ 2 กิโลกว่า Det har polis köra bil före först. Sen sluta med polisbil också. Lång, jag tror det över 2 kilometer lång. บาดนี้ก็เลยส่งรูปให้แม่ต่ายเบิ่ง แม่ต่ายว่า ฟ้าวพาน้องหนี มันอันตราย ว่าซั่น ห่วยบ้า กูก็เบิ่งอยู่ ตำรวจบ้านนี่เขานำขบวน แม่น้อยถ่ายคลิปไว้อยู่ แม่น้อยบ่กล้าลงเนาะ แม่น้อยย้านมีผลต่อนู่นนี่นั่น เอาละ แม่น้อยสิไปขออาบน้ำก่อนพี่น้อง แม่น้อยจากสต็อกโฮล์มออกจากกระเป๋าเลย หลังจากคลิปแกล้งพ่อใหญ่แล้วก็เลย <laughs> ยาวเลย เอาละ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเด้อจ้ะเด้อ รักนะ จุ๊บๆ